กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันยามแลงเด้อมื้อนี้ ลงมา ทงไร่ทงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเลาะหาเลาะเบิ่งน้ำก่อนหลังจากฝนตกแล้วก็เฮาหว่านแล้วก็สิมาเบิ่ง ว่าข้าวออกแล้วบ่ ข้าวยาวแล้วไปโอ้ยสำงัวสิกินพี่น้องเอ้ยผู้ มันก็คือหญ้าก็ก็เดียเนาะ เบิ่นๆอยู่ มาพบมาพ้อกันยามแลงๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงมาหลายมื้อเลย ห่างอีหลี <laughs> ห่างเนาะ พอดีแล้ว <laughs>
บ่มันตั้งบ่ออกว่ะดิ
เพื่อมันเป็นแตกกกแตกกอ
เป็นบ่เป็นก็คือว่าบ้านที่อยู่ มัน มันตั้งบ่ออกเนาะหรือว่าจังได
ผู้ทางพุ่นงามผู้
ตั้งห้างอันนี้นะ
มันบ่ออกเลยฮาวานมันมีน้ำในตัวน่ะตอนนั้นเฮา
บ่มันมีน้ำ
เอาตอนนั้นฮาวานมันเป็นขี้ตม
มันรีบสิบ่
อ้าวมันถือขี้ตมมันบ่อยากออกเด้ข้าว
เดี๋ยว
โอ้ ไข่หอยหลายๆ มันมาสอดเบิ่งนกฮวกเนาะไร่นี่
เฉินได้อยู่
อืม นกฮวกหลาย นกฮวกกบพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ อืมอยากห่าง
มาว่าสิขุดใส่นี่แต่มื้อนั้นเลย
นี่ไข่หอยสลีอู้ย
มัน มันเปียกมันมันหยดลงขุดใส่บ่ได้
บ่ได้ดอก
น่ะก็ได้นะไง คันน้ำมาบุกเนาะ
ไป
โอ้ยสบายดีตอนแรงๆเด้อ
เริ่มเลขแล้ว จ้า
เลาะทงคือเก่า
บ่ได้มาหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย คำว่าก็ลงทุ่งนาก็ลงทุ่งนาคุมื้อบ่ได้ไปไส
อยู่
คำได้ไปแล้วก็บ่ได้ค่อยลงทุ่งนาบัดนี้
เอาไม้มาใส่บ่เนาะเอาไม้มาตอกใส่เด็กอ้าวมันใครแน่อะไรแท้
เนาะไข่หอยสลีหลายครับ
แม่จับไม้ผู้ปวดอยู่หลายครับมีผู้รักผู้ขุด
เพคักก็ดีหอยอันนี้ฮะ เอาจะไปเฮ็ด
มันบ่เดี๋ยว
เอา บ่ใช่ ไปไป
เดี๋ยวเอาไม้มัน เชื่อมใช้
ไม่ยังเอาอิฐโลดมาก่อแถวหนึ่งนี่
ไม่พอแล้ว
แล้วเลย อืมอยู่พี่เด้อพอดีงาม
ไอ้นี่ห้างเนาะ
ไอ้นี่ห่างดีพี่น้อง
ไอ้นี่ธรรมดาอยู่บ่
งามแล้วสำนี่โอ้ยข้าวเจ้าให้นี่พี่น้อง
มันปนกับหญ้าเด้นี่คือกันทางกันหญ้า โกะนี่คือหญ้านี่คือนั่น
แม่นไปเลยแถวนี้
คือกานี่
พอดีแล้ว
นี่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  คือกันได้กับเขา
เออ
น่าจะปนกันอยู่
หากะหว่านแล้ว มาแล้วพู้นแหละบัดมันแตกพู้นแหละเอางัวมาเล็มก่อน
มามืออยู่
<laughs>
ทางเถียงพุ่น ท่าน
คือว่างัวมาเล็มคุมื้อคือว่าบ่ นั่นแท้นี่มันไปกินอยู่ไสงัวนี่นะ มื้ออื่นป้องมาเด้อมื้ออื่นเด้อ
อืม
พองัวมากินเนี่ยมื้ออื่นนะ
มันเตะกอบ่
อืมมันเตะก่อ
กัด
ไถหุดนาแล้วพี่น้องเอ้ยไถหุดนาเซลๆแหละผู้
เอาก็ยังบ่ไกล
บ่ฟ้าวดอกเฮานะ
ยังบ่หลายเนาะ
มันบ่หลายบ่ฟ้าวไถไถนำหลังหมู่ก็ได้ พอดีงาม บ่ที่บ่ห่างพี่น้องเอ้ย
ยาวได้เนาะกาเนาะ
เอามันปิดก้าข้าวเจ้าเลย
กาทั้งนั้นบ่ได้ยาวได้กาทั้งนั้นทั้งทั้งนั้น
มันต่ำๆแบบนี้มันจึง
ยาวไว
พอดีเลย
ยาวไวครับ
ออกมาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ระยะทำนี้เลย
หน้าทางนั้นมันเขาแนวต่ำเนาะพันต่ำมันก็เลยบ่ได้นั่นกัน
อันนี้ข้าวเจ้าเนี่ยเหี่ยวอยู่สิแล้ว
สูงเนาะ ต้นมันสูง
แต่หอยงัวเหยียบเต็มอยู่ แต่คือบ่เห็นหมงกัดจังวะ บัดบ่อยากให้กัดแต่เที่ยวมาแท้ๆได้นี่
มันก็บ่ได้มีงัวควายปานใดได้นี่เพิ่นอยากผูก
ว่าโอ้ไห้นี่คักกันพอดี
คันว่าคันว่า
งามงามพี่น้องเอ้ยปีนี้บ่มีฮอนหญ้านี่นะ
คันว่าฝนตกใส่นี่อัดน้ำไว้เลยนี่พอดีคักเนาะ
อืม
มันมันต้นมันสูงนี่เด้
ตู้ยงเราว่าถ่ายลงไอ้เด้อตู้เอ้ยเราว่า
เราเราจะบ่เฮ็ดบ่
เราจะเฮ็ดว่าวิธีแบบว่าอันเฮาเฮ็ด
ลาทันลาทันเฮ็ดจักเทื่อบ่
เฮ็ดแนวใดล่ะ เราทันได้เฮ็ดจักเทื่อ
อยากเบิ่งติ
อืมนี่แหละมันออกก็บ่มีฮอนหญ้าต้นข้าวบ่ได้นี่นะ อ๋อ
งามอยู่เนาะ
เฮ็ดเอาสูตรนี้พี่น้องเอ้ย สูตรลุงใหญ่เฮ็ดนี่
ได้ผลได้ผลได้อันนั้นกันกว่าจังไห้เฮ็ด
เอาก็มันก็ได้แล้วสับนี่นะ มันขึ้นซับนี่เลย
คือจำนี่ก็ยันบาด
มีแต่ฝนตกฝนตกมาเฮาก็กักน้ำเอาเลยนี่
รอเบิ่ง หมากเบิ่งฝนก่อนมาซะ
โอ้ยมันขึ้นซับนี่แล้วมันก็เห็นฝนแล้วได้แล้วซับนี่นะผมมีหอนหญ้ามาจากต้นมันขึ้นมาเลย
ไม่หอมไม่หอมกะแล้วบ่
อืม หอมกินก้า
เขาเจ้า ทำเขาเจ้าเบิ่งบ่
มาเฮานี่หอมกินก้า
จักว่าอัน อันเขาเจ้าออกมานำนำชนิดจักว่าออกจังเนาะนอนบ่ออกบ่
นี่ออกบ่ทันกัน
เอาเฮ็ดซับซับสินะ
มีแต่คำมันนั่นแหละเฮามาหาจีบเอาตัวนี้มาใส่
มันพอดีเด้
โอ้ยก็มันก็มีอยู่หม่องที่อยู่เนาะ โอ้
มันจะเอาข้าวเจ้ามาซับใส่สิ
มันบ่ขึ้นบ่ทันกันซับกัน
ทันอยู่วันนั้นแต่
โอ้ยหอมกินก้าดิพี่น้องเอ้ยน่ะ
กะนี่พ่อเนาะ
อืม
แม่นบ่
หอมอีหลี
หอมเนาะเป็นหมากยังสิหอมได้นี่
หอมกินก้าหวนแท้นี่ <coughs> ข้าวแนวอย่างนี้หอมแท้
ห้าสิบเอ็ดได้สิตัว นั่นน่ะคันว่าเพิ่นว่าสิลกไปแคมกะมันพอดีเลยแหละ
เนื้อกลางก็
สิลกใส่แล้ว
หาหมองมันเป็นจุด
มันหอมไหม
งัวก็จักไปใส่เนาะงัวนี่เนาะคือบ่มากินเนี่ยนี่
หอมก้า หอมก้าเฮาหอมก้าเฮานี่บ่หรือว่าหอมก้าเพิ่น
จังว่า
เนาะคือหอมหอมเนาะ ว่าข้าวเฮามันเป็นข้าวเจ้าจังยันว่า
หอมข้าวเจ้านี่บ่เนาะ หอมข้าวเจ้านี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
เนาะยันว่าหอมข้าวเจ้าเฮานี่บ่คือกลิ่นน้ำหอม
มันฮ้อนอยู่ อันนี้ประมาณได้จะบ่ทิศที่เราเฮ็ดแล้วนี่
ก็ประมาณนั้นแหละ
อันนี้
ได้คิดหนึง
เดี๋ยวเอามันขึ้นมาอีกจักหน่อยจะมาถ่ายเบิ่งอีกพี่น้องถ่ายเบิ่ง เป็นระยะระยะไปโอ้บัดนี้ฝนตกวันนี้กากน้ำได้บัดนี้
ทิศหนึ่งทิศกว่าแล้วเนาะ ต้นมันสูงเลยเนาะ
สูงนะ ฝนตกวันนี้กากน้ำเลยบัดนี้
ตอนเพิ่นออกแรกๆนะข้อยคิดสิว่าอ้าวทีแท้ๆเด้ว่ะ
เคลียร์เคลียร์ลงแน่เคลียร์ลงแน่
คือว่าเพิ่นสิทีเด้
เคลียร์ลงเต็มไว้แล้ว
คือว่าออกข้างทีแท้ว่ะ บ่ได้เด้อ คือว่าบ่ได้นั่นเนาะ
ห่าง กับบ่ห่างจำนี้บัดมันขึ้นกับพอดี
ธรรมดาอยู่
อืมธรรมดางามจำนี้ บัดมันขึ้นแล้วก็พอดี
ที่บ่ห่างเนาะ
ระยะจำนี้นะ
มันบ่มีบ่อนที่ว่าที่ที่เนาะก็ว่ามันเฮาจะได้ ถอนเอาไปดำใส่บ่อนที่นั่น ไปเอาข้าวเหนียวมาใส่ได้บ่ได้มีข้าวเจ้าได้บัดนี้
เฮ็ดนาสบายพี่น้องเอ้ยเอาไปทดลองเบิ่งเด้อสูตรลุงใหญ่เฮ็ดนี่หว่าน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 แล้วก็ไถทับเลยแล้วก็คาด แล้วเลยสำเร็จบัดนี้
ลุงลุงใหญ่ก็หากเฮ็ดอันได้สามปีนี่แม่นบ่
สามปีนี่แหละ
สามปีนี่เนาะ
สามปีนี่แหละได้ผล
แต่ปีกายนี่ก็ดำลายอยู่เด้
ไป ไปใช้จ้อยนะ
มาตามแม่
จะแม่
ตามแม่ก็ตามแม่
มาเตอร์ก็มาเต้น
ไปใช้บาเตอร์
ไปเก็บหอย
มันยังกันนะพาเก็บยังนะ
เก็บหอย
หอยยังเชอรี่
อืม เพื่อหอยจู
ไปไปไปเบิ่งเขาเขาบ่
ไปเข้าไปทางในพูด เข้าไปทงในพูดบัดนี้ออกทงในแล้วก็ออกไปทงนั่นก็เมื่อเลย
ไปเบิ่งทางในเพิ่นจักว่าท่านได้ออกจังเนาะ ท่านได้ออกจากทาง
ไปเลาะเบิ่งทงนั้นก่อนเพราะว่าทงนั้นเฮ็ดล่าสุดหมู่
ท่านได้ออกจากเนาะ
ท่านออกก็จะ ไปเบิ่งทงนั้นก่อนพี่น้อง สูตรนี้ที่เฮาเคยเฮ็ดคำไผบ่กล้าลองนั้น ถือว่าคิดผิดเด้อพี่น้องเอ้ย สบายเลย นี่
สบายได้ไรแสดงก็เอาเพราะบ่ได้เครียดว่ะ
<laughs>
บ่ได้ว่าอยากได้หลายไปเนาะก็เครียดไปนำ
เอาไว้เป็นหลักเลยพอ
นี่ว่าเฮ็ดแบบเน้นสบายขึ้นนะ มันจะซ้ำนี่เองเนี่ย
อืมผู้หญ้า หญ้ากกนั่นกกใหญ่แท้
หญ้ากูไปหน่อยนี่ก็หลายซั่นนะ
งัวก็บ่มากินโอ้ย บัดจะให้กินนั่นบ่ได้กินเด้
โกทำเนาะสบโกทำนั่นแล้วย่านย่านห่างอยู่
แถวนี้ว่าย่านห่างมาแล้วบัดแห่งที่
ธรรมดาได้ทำเอา
ใช้หน่อไม้นะ
น่ะเพิ่นเพิ่นบ่เอาเลยน่ะเพิ่นเอาแต่ยอดเนี่ย ยอดยอดนี่เพิ่นบ่เอา
โอ้ยกระตัวซัมโปตีนนี่
ไป เออป้าไว้เพิ่นเอาซะ เออพี่มานำกันพี่ก็ได้ ไปหาเราลิ้นทงนา
ลูกเอาผ้ามาบ่
เอามาได้เห็นยัง
ก่อนนะเป็นท่านในวันเนาะ
เอามาอยู่ ผู้ไปเบิ่งท่านนั่นออกแล้วบ่เข่าเฮาผู้
ก่อน
ไปมาพี่ ไถหุดบ่เลยพี่น้องเอ้ยทางนี้พี่
เพิ่นสิว่านได้เพิ่นเนาะ
ฮะ
เพิ่นสิไถว่าน
หวานบ่
หากแต่ว่าเพิ่นไถหุดไว้ก่อน
โอ้
เพิ่นน้ำมันเพิ่นหลายเนาะเพิ่นบ่ได้มีคือเฮาก็
บ่
เฮาเลยบ่มีแต่เงินซื้อน้ำมันเฮาก็เฮ็ด ไถว่านเลย
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
เอาเพิ่นยันหยา
อ๋อทงนี้กำลังออกกำลังพ่นพี่น้อง
หากกะพ่นหากะพ่นห้วยมื้อนี้เนาะแต่วานตั้งแต่วานแล้วเนาะ
เออเอาไปเอาขึ้นในแสดงนะ
กับมือเฮาวานนั่นบัดฝนตกก็เลยเฮาหยุดก่อน
เอาขึ้นแน่อ่อนไหมนะ
เอาขึ้นนะ เอาไม้ขึ้นนะลูกเอ
ไหม้น้ำกานะเอาขึ้น
อ ขึ้นเต็มทิ่มทั้งคุณ ทางนี้เป็นเขาเตี้ยได้ทาง
เตี้ยบ่เท่านี้
มันจะคือทีได้เนาะคันว่ามันออกเนาะนี่มันทันออกเบิดเลยนี่
กำลังออกกำลังออก
ฝนนั้นหากระตกใช้เท่านั้น
เขียวเต็มออกแล้วป่านนี้
ทางนั้นนะข้างหลัง
ไปไปไปต่อไปเลยไปเบิ่งข้างไฮใหญ่เฮาป่านนี้ มาเด้อมาเด้อลงไปยังนะ
เจ้าไปถามแม่บ่
ขึ้นมาเด้อ เหยียบขวดแตกเด้อ ไป ย่างไว้ย่างไว้ทันหมู่
น้ำตาลยังแช่เนื้ออยากเลยนะ
เอ้ยย่างสมุทรตาล ยิงท้องยิงใส่
หาขึ้นได้
น้ำห่วยยังบ่มีบางหนึ่งหันมีแล้วบกแล้วบัด บ่ตกหลายมื้อแต่ใด
ขึ้นได้ป่ะ
ขึ้นขึ้น
พอได้
ขึ้นเองนะวะ
จับไปเต้นจับไปเต้นขึ้นยังไง
โอ้ไปบัดนี้ลงเบิ่ง
ใจ
หน้าให้ใหญ่เฮา ยังบ่ได้ไปจักเทื่อโอ้ยอย่าลืมอันนั้นเด้อ ใบมะกอกข่อยเด้อ เอาเอาใบมะกอกมากินกับป่นปลา
มีแต่ว่าฟ้า
ว่าสิมาเอายามใดก็ลืม
มีป่าแล้วบ่
บัดได้กินแล้วบัดคิดฮอดมัน
ถ้าบ่แม่นเหยียบเข่าแล้วเลยปะจ๊ะ
โตก็จะเหยียบเลย
เขาทั้งหญ้าได้นี่นะคุณท่านเห็นจับ จักไปทางข้าวตาเนาะ
อืม
จักเขาจักหญ้าเถอะจ้ะ
ไปไปไปยังอ่ะ
จ้ะเนาะจ้ะ นี่เขาเฮา
<laughs>
ถ้าเบิ่งเขาเฮาสิถ้าเหยียบได้
โอ้ยงามแท้
งามแล้วหญ้าเขียวพืชอยู่
อ้าวตะ
หญ้าหลายหลาย
ออกคักดี ออกคักดีออกคักดี
นี่ไปว่ามีงัวกัดไหม
เออคือแบบนี้แหละคักแบบนี้นะ งัวกัดแบบนี้นะ
ป้าอยู่น่ะมันก็บ่หอม
บ่หอมนะตัวหน้าคุณ
พุ่นป้าอยู่พุ่นนี่
ออกบ่เลยนายใหญ่กับผู้เขียวแม่นบ่เลยพี่น้องออกแล้วบาดนี้ เต็มอยู่
งัวกัดจุดบุนั่นเนาะแถวเนาะ
อืมกัดแบบนี้แล้ว
ว่าบ่มี
อันนี้ก็ยังบ่คักอยู่นี่ยังกัดบ่ทั่วอยู่
เพิ่นว่าว่าอันหน้าอันนั้นเพิ่นว่าตัดเอาเพิ่นว่า
ตัดนี่แล้ว
จะใช้จักตัดแล้วก็ให้มันใหญ่อันปลายมันน่ะบ่ต้องเฮ็ดอบ เอาบ่มีจักเนาะ
สูตรไปสูตรมันกระจักเขาแล้วอันนี้นะงัวนี่ ป้องลงมางัวชาวบ้านนี่
ไปเฮือนบ่จะ
กินไปพู้นแล้วไปเอาใบมะกอกก็อยู่
เอาก็
อ้าวตัวมาเอาพี่เนี่ยยังจะบอกเอาใบกอกอยู่ เอาไปกินกับป่น
หญ้าได้เนาะ หญ้ากระ
ไม่ หน่อย
เฮ็ดหยังหน่อไม้นะ
น่ะ
เบื่อกินหน่อไม้เลย กินแทบทุกมื้อ
บัวกินหน่อไม้อะ
อืม
งัวกินหน่อไม้เลย
เบื่อกินเลยกินเขามื้อ เอามาสิขึ้นเอาใบมะกอกเมื่อกินกับป่นก่อน
ขึ้นได้
บ้ากินบ่กินบ่
โอ้ขึ้นไปหาไปพี่จัง
บ่ตัวเมีย
เก็บตก
<laughs> เดี๋ยวเด้อถ้าเก็บลุงเลยเด้อ ถ้าเก็บมาลุงเนี่ย
มันยอดมะกอกก่อน
เอามาเลย
เหยียบงานน้อยน้ำตีนนะ ปจิลงหันเนาะตาเนาะ
เอาจากยอดนะเมื่อกี้กับป่นเลย
ลงหันบ่ได้หับเอาได้สักตะ
โอ้ยกระโดดลงมาใส่ปากอะไร
เด้งาทางพี่ทาง ทางซ้ายมือ
ลงมา ป่อตะป่อเนาะ
เออถืออย่าให้ตกดินนะเด้อ
เส้นเนาะอืม
หับเอา
ถือไว้อย่าให้ตกดิน
ป่อตะป่อวะ
เถื่อก่อน ยังพอว่าได้สองยอดเลย
เออขออีกงานนี้ก่อน เมื่อใช้ตู้ไว้
โอ้ยกินกับสั่งบ่มีแนวกินกับ
วะ คนปูคนปลาเลยเนาะ
ทางไหน
ทางไหน <laughs> เรียนพยานหับบ่ทัน
ทางไหน
กินกับป่นปลาแล้วสมลำเลยได้ดินะ
มา
เมื่อก้อย
ตกกกอกได้หาเนาะตะ
มา
เด้อ
มามา มา
ตกกกอกได้เสตะ
ครับ
โอ้ยสวมนมยังเนี่ย
โอ้ห่านห่าน
ตายไปเลยตะ ไปได้ไม่ใต้ลูก
ว่าอยู่
หลานกับหัวเสียว
ไม่ทับบัวมากันบัว มา
กันหัวเสียว
ไปบ่
เอา
ไปบัดนี้
ไปยัง
ไปมีบ่ยอดมันน่ะ
เบิ่งหน้าใต้พุ่นเนาะ
ไปไปไปมาเด้อ
ไปย่างย่างลูกย่าง
มีน้ำนะ
ง่ายจ้ำ
ย่างชอบ
ใส่เบลทำไมอ่ะเออใส่นะ
น้ำเด้อ
น้ำป้าทำไมปะ
ไปย่างไปยามันดอกเห็นยังกับมันบ่ เอามันก็ยาไว้มันเป็นแนง ไปเบิ่งให้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ไป
เดี๋ยว
ก็มาให้ใหญ่พี่เด้น่ะ
โอ้หุ่นมือเลย
ไปก่อน
ออกคักอยู่เนาะให้ใหญ่กันเนาะ เกี่ยวขนัวอยู่
ออกคักอยู่ให้ใหญ่ ออกคักอยู่คักอยู่ละเอียดอยู่ ออกออกเสมออยู่บัดนี้
ดีแต่ฝนตกมาเท่านั้นติ
รอแต่ฝนตกมาเนี่ยกักน้ำเลยบัดนี้ กักน้ำได้แล้ววะ น้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะไร่เลาะนาพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าแล้วแล้วบ่ได้ลงมาเลาะ
มาเบิ่งนั่นกับพ่อให้ใหญ่ใช่ไหมติ
โอ้ อืมฝนค่ำเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ ครึมๆเลย อ่าก็คือสีพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ขอย่างเด้อเต้าหวยซะเด้อ
จังใดจังใดก็ ฝาก เป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ได้ออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละก็มือกับมือออกมือบ่ออกเนาะแต่ว่ามือใดมีงานหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่น ให้ทางลุงใหญ่เป็น ธุระให้ก็ได้ออกไปพี่น้องเนาะ
นี่ได้แล้ว
อ่าฝากฝากคลิปของลุงใหญ่ไว้แต่ละคลิปเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ
แม่คุณ
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอโจะลงเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเลยเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอขอมกขอบใจ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่เนาะ ขอขอบมกขอบใจให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเลยเนาะ
ไปนี่
อย่าเจ็บอย่าจน ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง